ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนะครับของเซียนนาดี ทุกผู้ทุกคนครับครับมื้อนี้หวยลาวพัฒนาบอกเด้อพี่น้อง เอฟ ซี แต่เซียนนาดีสิมาลง ลาวสามัคคีครับ ครับลาวสามัคคีออก ช่วงเวลาประมาณเดียวกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มาลงให้พี่น้องเฮาเพราะว่ามันเหงาเนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี ใน กลุ่มนะครับก็คอมเมนต์มาอยากได้ลาวสามัคคี ไปเสี่ยงไปลุ้นนะครับมื้อแลง เอาเซียนนาดีก็สิลงให้พี่น้องเฮานะครับเพราะว่า ผลหวยลาวสามัคคีออกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ของหมู่บ้านนะครับเนาะออก เซียนนาดีก็เบิ่งแต่ใน ในแอปนะครับ สถิติเก่านะครับก็มี เลขล่างออกหนึ่งแปดนะครับเลขบนออกแปดหกหกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาสิลงสถิติเก่าให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำนะครับ คลิปแรกเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ลาวสามัคคีนะครับลงให้พี่น้องเฮา พี่น้องเฮาเงียบเหงานะครับ เพราะว่าลาวพัฒนาบ่ออกไปออกมือวันที่ สิบเอ็ดนะครับวันจันทร์ที่สิบเอ็ด ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ วันที่แปดเนาะพี่น้อง เอฟ ซี วันที่แปด แปด แปดหรือว่าวันที่เก้าพี่น้อง เอฟ ซี ครับวันที่แปดนะครับ <coughs> วันที่แปดมีนาคม สองห้า หกเจ็ด ลาวสามัคคี ครับผู้ใดบ่ซื้อนะครับ บ่ได้ลุ้นเด้อมื้อแลงนะครับผู้ใดบ่ซื้อบ่ได้ลงทุนนะครับ บ่ได้น้ำหมู่นะครับ ลาวสามัคคีนะครับ
หัวหน้าเพิ่นบอกแล้วหัวหน้าพ่อแม่ บอกแล้วมือแรงผู้ใดบ่ซื้อบ่ได้
เอาพี่น้องเอฟ ซี นะครับบ่ต้องเบิ่งสูตรนะครับเพราะว่าสิ ลงให้พี่น้องเฮาเพราะว่าเวลาเดี๋ยวนี้มันก็ มีเวลาหลายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มีเวลาลงทุนหลาย เอาเวลา มันก็สิบสามนาฬิกานะครับสิบสามก็ใกล้สิบสี่นาฬิกาแล้วนะครับ โอ้ยบ่แม่นสิบห้านาฬิกา เวลาสิบห้านาฬิกาครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับฟันบนฟันล่างครับพี่น้อง เอฟ ซี ลาวสามัคคี ฟัน ฟันบน ครับฟันบนครับพี่น้อง เอฟ ซี ฟันบง <coughs> ฟันบนนะครับหกตัวเดียวนะครับ เอาให้หาดาวให้พี่น้อง เอฟ ซี หกมาแท้แน่นอนนะครับบน
เลี้ยง
ครับจับคู่
เลี้ยงตอนเลขออกแล้ว ท่านเดือดติ้งติ้งติ้งมาหาเรา บ่ละ
จับคู่
บ่เดือดห้าโมงสี่โมงห้าโมง
ครับเน้นๆให้พี่น้องเฮ้าหกสองหกแปดครับพี่น้องซี่ บนหกสองกับหกแปดครับพี่น้องซี่ ฟันล่างนะครับ ฟันล่างสองตัวเดียวนะครับ
นี่
โอ้ยมันกินเลยกับยูโรอยู่คน
นี่ นั่นดิ ยูโรมาแล้วไหม
ครับสองหาดาวคือเก่านะครับพี่น้องที่ เอาเน้นๆในพี่น้องเข้านะครับฟันล่างเม็ดเดียวนะครับ สองแปดนะครับพี่น้องที่
เออนั่นน่ะเพิ่นอยู่ออกควันเพิ่น
เอาอย่าลืมรูดนะครับพี่น้องที่บนนะครับวิ่งรูดหกนะครับ
เสือเว้ย
ฟันบนหกลูดหกนะครับพี่น้องที่ ฟัน ฟันล่างสองลูดสอง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดบ่รูดบ่ได้เงินเด้อพี่น้องที่ บางที่สุดจับคู่ กาดสิรูดได้นะครับ
ลาเล่นยูโรนั่นล่ะกันเยี่ยมยาหนอมบ่ เยี่ยมยาหนอมบ่
ครับเน้นๆเด้อครับเด้อ เน้นล่างสองแปดเม็ดเดียว
ของฟรีก็ได้
ย่านโตนางล้านเลยบ่ให้ทำงานก็บ่ให้ สารมันเมา เนี่ยยูโรเอิ้นน่ะ เรียนหมู่บ้านนี่หมู่ได้ป้าป้า
ครับพี่น้องสนใจเข้ากลุ่มนะครับ add ไลน์เข้ามานะครับกลุ่ม วี ไอ พี นะครับ กลุ่มร้อยบาทนะครับต่อคนต่อเดือนนะครับพี่น้อง FC ครับกลุ่มฟรีก็มีนะครับมีสามกลุ่มนะครับ กลุ่มรายเดือนนะครับเดี๋ยวเส้นดีลงให้นะครับ add ไลน์เข้ามานะครับ
อร่อยจริง
กลุ่มรายเดือนเอากลุ่มรายเดือนก่อนพี่น้อง FC
ไปกัน
add ไลน์เข้ามาศูนย์เก้าสาม
ได้เดือนเดือนละร้อย
ห้าเจ็ดศูนย์ ห้า หก
เอาคุ้มก็พี่เก๋ลุยดอก
เจ็ด เจ็ด ครับกลุ่มฟรีนะครับพี่น้อง FC ศูนย์แปดหนึ่งนะครับ กลุ่มฟรีนะครับศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์ห้าสอง หนึ่งศูนย์ เก้าสอง <coughs> เอาเตรียมตัวแคปหน้าจอครับพี่น้อง FC ด่วนๆนะครับ ส่วนกลุ่ม วี ไอ พี นะครับห้าร้อยบาทตลอดชีพครับพี่น้อง FC เขามาแล้วมีอยู่สามกลุ่มเนาะพี่น้อง FC เซียนนาดีสิ ตั้งไว้ให้แคปหน้าจอนะครับ ครับวันที่แปดมีนาคมนะครับสองห้าหกเจ็ดลาวสามัคคีนะครับพี่น้อง FC บ่แม่นลาวพัฒนาเด้อ ครับฟันบนหกนะครับรูดหกนะครับจับคู่หกสองหกแปดนะครับพี่น้อง FC เอาอย่าลืมรูดนะครับพี่น้อง FC ฟันล่างที่สองตัวเดียวนะครับรูดสอง เน้นๆให้พี่น้องเข้าสองแปดเม็ดเดียวนะครับ ครับ พี่น้องสนใจเข้ากลุ่มนะครับแคปหน้าจอไว้นำนะครับ เอาผู้ใดบ่ซื้อนะครับบ่ได้รุ่นเด้อมื้อแลงนะครับ ผู้ใดบ่ลงทุนนะครับ เอาทางช่องก็นำเสนอให้พี่น้องเฮาเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ มาลุ้นต่อกันช่วง มื้อแลงนะครับสองทุ่มนะครับโดยประมาณนะครับ เอาให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันทุกคู่ทุกคนครับ สวัสดีครับ เอาพี่น้อง เอฟ ซี ไปรุ่น ห้าน้อยกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ช่วงพัดในเมือดเนาะครับเนาะรุ่นห้าน้อยต่อ หมู่บ้านนะครับเขาสองน้อยครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาอยู่ในกลุ่มนะครับก็ มีโชคมีหมานนำกันนะครับเข้าสองน้อย